สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดูนะครับว่ากางเกงยีนที่ ใส่แล้วไม่ได้ซักเลยมาหนึ่งเดือนนะครับ สภาพมันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เราก็ แช่กางเกงยีนไว้นะครับ เอ่อ แช่ไว้ประมาณสองชั่วโมงนะครับ อันนี้เป็นแช่ น้ำยา ซักผ้านะครับ เราก็ ตัวเนี้ย ใส่มาเดือนหนึ่งเต็มๆนะครับ โดยที่ไม่ได้ซักเลยนะครับ อาจอาจจะเป็นเรื่องของการรักกางเกงยีน นะครับ แล้วก็ กลัวสีตกครับ ทีนี้ก็ตากแดดเอาอย่างเดียวนะครับ เวลามีกลิ่นนะครับ ทีนี้กลิ่นตอนนี้มันเหมือนน้ำสนิมนะครับ ที่มันออกมา อ่า นี้แช่ไว้นะครับ ฟองตอนแรกฟองเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า น้ำที่เราแช่ไว้เนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้แค่หนึ่งเดือนนะครับ อันนี้ผมเห็นหลายๆคนก็เป็นปีหรือว่าไม่เคยซักเลยนะครับ อ่ะ นะครับมาลองดู น้ำนะครับ น้ำสีเขียว ออกมาเลย นะครับ เนี่ยครับ สีเขียว นะครับ โอ้โห นี่นี่แค่เดือนเดียวนะครับ แล้วก็ เดือนเดียวเท่านั้น ครับวันนี้เราก็ลองดูอีกน้ำหนึ่งแล้วกันว่ามันยังไง นะครับ มันออกหมดไหม เดี๋ยวถ้า ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ออกมันยังเขียวแสดงว่ามันอาการมันหนักมากนะ อ่า เอาละ เดี๋ยวเราลองดูอีก ตรงสักนิดนึง นะครับว่าไปลองเมื่อกี้เราถ่ายไปแล้วน้ำหนึ่ง เดี๋ยวลองมาดู อีกสักนิด นะครับ โอเค อ่ะลองเทอีกรอบหนึ่งนะครับนี้เป็น ไม่ใช่แมงสาบนะ กาบมะพร้าวครับพอดีรดน้ำต้นไม้มันติดมา โอเคครับมันก็มันก็ดีขึ้น นะ แต่พูดถึงนะ ใส่กันเป็นเดือนๆแล้วไม่เคยซักเลยนะสภาพน้ำก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับเราคิดดูว่ามันอันตรายต่อ ผิวเรานะครับ อาจจะทำให้เป็นโรคผิวหนังนะครับ เราอาจจะหล่อครับใส่กางเกงยีนแล้วหล่อเลย แต่ว่า เป็นโรคผิวหนังนะครับ เกลื้อนแดกขา แล้วก็ ก็พยายามซักกันบ่อยๆแล้วกันเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราอาจจะมาทำเรื่องของ อ่าการซักกางเกงยีนยังไงไม่ให้สีตกนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย